สวัสดีครับที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับมาพบกับก๊อฟอีกแล้วรีวิวสินค้าก่อนนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสอบถามเข้ามาได้เลยวันนี้รีวิวเจ้าเสือภูเขา2แบรนด์เนมเลยแล้วกันนะครับแบรนด์เนมที่ 1 ก็คือจะเป็นรุ่นยี่ห้อ Bridgestone เอาทีละคันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับมาตัวนี้กันก่อน ไล่จากจุดเด่นนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็นตัวถังอลูมิเนียมยี่ห้อ Bridgestone นะครับผม สติ๊กเกอร์เดิมสีเดิมนะครับตัวถังอลูมิเนียม มีโช้คหน้าสามารถที่จะสามารถปรับได้ด้วยอันนี้คือในมุมโช้คอัพหน้านะครับนี่ สามารถปรับล็อกได้แต่ว่ามือผมคงหมุนไม่ไหวอาจจะต้องใช้ประแจหมุนนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของ ดิสเบรกหน้า แล้วก็ตัวจับดิสเบรกก็เป็นชิมาโน่นะครับ ตัว stem คอตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับอย่างเช่นสรีระเนี่ยลูกค้าอยากจะให้มันยืดขึ้นมาหน่อยสามารถปรับได้เลยนะครับโดยที่ขันน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็ปรับได้นะครับ แล้วก็2ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีตัวล็อกล้อหลังมาให้ด้วยนี่ตัวล็อกล้อหลัง ตัวนี้เป็นเกียร์8เกียร์นะครับ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ ยามาฮ่ามันอยู่ตรงนี้ เครื่องยามาฮ่ามันอยู่ตรงนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามา test ระบบกันก่อนเลยละกันนะครับตัวนี้ ปั่นระบบไฟฟ้ากันบ้าง ไปแล้วนี่ปั่นระบบไฟฟ้านะครับแหมวืดเลยทีเดียววืด โอ้วืดเลยปั่นระบบไฟฟ้าวืดเลย แรงช่วยส่งนะครับต่อมามาบิดคันเร่งกันเหมือนมอเตอร์ไซค์บ้าง สำหรับเจ้ายามาฮ่าคันนี้นะครับบอกเลยว่า 24 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ใหม่ลิเธียมราคาอยู่ที่ 18,400 บาทถ้าเป็น 36 โวลต์ราคาอยู่ที่ 22,400 บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับมาคันต่อมาก็จะเป็นตัว Panasonic นะครับ นี่แต่ Panasonic เนี่ยคือได้ไฟหน้าเดิม Panasonic นี่โลโก้อยู่นี่นะครับตัวถังต่อมานะครับจะไม่โค้งมนและจะเป็นเหลี่ยมๆและ ตัวถังจะโค้งเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆนะครับแทบจะเป็นสามเหลี่ยมเลยด้วยซ้ำนะครับผมที่ผมดูนะถ้าเป็น Yamaha ตัวนี้จะเป็นกลมนะครับ ตัวนี้ได้โช้คอัพหน้านะครับแต่ไม่มีดิสเบรก ล้อก็เป็นล้อไซส์เท่ากันไซส์26 นิ้วนะครับ ตัวนี้แต่ว่าเกียร์เนี่ยตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวเกียร์เหมือนตัวนี้แล้วนะครับเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์8นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์7เป็นตีนผีชิมาโน่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เบาะพวกนี้ก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับตามสรีระของลูกค้าเลยตัวนี้ใช้งานได้3ระบบเหมือนกัน นะครับระบบที่1ก็คือปั่นเป็นจักรยานธรรมดาระบบที่2ปั่นระบบไฟฟ้า มาดูกันครับ อ้าวใส่เกียร์ไว้ใช่ไหม ไปแล้วนี่ปั่นระบบไฟฟ้า พอถ้าเราหยุดระบบไฟฟ้านะ บิดคันเร่งบ้าง smooth smooth เลยครับ สำหรับเจ้า Panasonic คันนี้นะครับราคาก็เท่ากับ Yamaha เลยถ้าเป็น 24 โวลต์ราคาอยู่ที่ 18,400 บาทถ้าเป็น 36 โวลต์ราคาอยู่ที่ 22,400 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลย 086 427 0590 นะครับตอนนี้บอกเลยว่าเสือภูเขามีแค่จำนวน 2 คันเท่านั้นนะครับผม เอาละวันนี้ผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ